สรุปรายงานผลการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่พลศึกษา ประจำอำเภอลาดยาว นางศรีไพร เกษาภรณ์ นางศรีไพร เกษาภรณ์ เจ้าหน้าที่พลศึกษาประจำอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ แผนที่จังหวัดนครสวรรค์ จำนวน สิบห้า อำเภอ หนึ่ง อำเภอบรรพตพิสัย สอง อำเภอเก้าเลี้ยว สาม อำเภอชุมแสง สี่ อำเภอเมือง ห้า อำเภอลาดยาว หก อำเภอแม่วง เจ็ด อำเภอแม่เปิน แปด อำเภอชุมตะบง เก้า อำเภอโกกพระ สิบ อำเภอพยุหะ สิบเอ็ด อำเภอท่าตะโก สิบสอง อำเภอหนองบัว สิบสาม อำเภอไผ่สาลี สิบสี่ อำเภอตากฟ้า และ สิบห้า อำเภอตาคี แผนที่อำเภอลาดยาว สิบสอง ตำบล สอง เทศบาล หนึ่ง ตำบลบ้านไร่ สอง ตำบลเนินขี้เหล็ก สาม ตำบลสันเจ้าไก่ต่อ สี่ ตำบลลาดยาว ห้า ตำบลสระแก้ว หก ตำบลหนองน้ำงัว เจ็ด ตำบลหนองยาว แปด ตำบลสร้อยละคร เก้า ตำบลห้วยน้ำหอม สิบ ตำบลมาบแก สิบเอ็ด ตำบลวังเมือง สิบสอง ตำบลวังม้า สอง เทศบาล คือ หนึ่ง เทศบาลตำบลสันเจ้าไก่ต่อ สอง เทศบาลตำบลลาดยาว ข้อมูลอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ นายธีรวัฒน์ สุดสุข นายอำเภอลาดยาว ข้อมูลพอสังเขปอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ที่ว่าการอำเภอลาดยาว ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ หกศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ มี สิบสอง อบต สอง เทศบาล จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หมู่บ้าน มีประชากร เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเจ็ด คน มีชุมชนจำนวน ห้าสิบแปด ชุมชน คำขวัญประจำอำเภอลาดยาว หลวงพ่อพวงศักดิ์สิทธิ์ ผลผลิตนาข้าว แห่เจ้าประเพณี ส้มโอรสดี หลากสีผ้าทอ โครงการที่กรมพละส่งเสริมสนับสนุน หนึ่ง โครงการร้อนนี้มีกีฬาเพื่อลูกรัก สอง โครงการนันทนาการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต สาม โครงการมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชนแชลเลนจ์เดย์ สี่ โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิต ห้า โครงการฟุตบอลมวลชนอำเภอคัพ ภาพกิจกรรมโครงการร้อนนี้มีกีฬาเพื่อลูกรัก ดำเนินการจัดกิจกรรม โรงเรียนบ้านบึงหล่ม ตำบลบ้านไร่ ภาพกิจกรรมโครงการมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชน ชาเลนจ์เดย์ ดำเนินการจัดกิจกรรมในเขตพื้นที่ของอำเภอลาดยาวทั้งหมด ภาพกิจกรรมโครงการนันทนาการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต ดำเนินการจัดกิจกรรมที่ตำบลห้วยน้ำหอม บ้านสีทอง ภาพกิจกรรมโครงการส่งเสริมพละศึกษากีฬาและนันทนาการ ดำเนินการจัดกิจกรรมที่เทศบาลตำบลศาลเจ้าไก่ต่อ จัดอบรมผู้นำแอโรบิก ภาพกิจกรรมฟุตบอลมวลชนอำเภอลาดยาวครับ ดำเนินการจัดกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านบึงหล่ม ตำบลบ้านไร่ งานส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนเล่นกีฬาและจัดกิจกรรมนันทนาการ ส่งเสริมการออกกำลังกายให้เยาวชน งานส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนเล่นกีฬาและจัดกิจกรรมนันทนาการ ส่งเสริมผู้สูงอายุออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬาโยคะ พอ งานส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนเล่นกีฬาและจัดกิจกรรมนันทนาการ ส่งเสริมการแข่งขันกีฬาในช่วงเย็นหลังเลิกเรียน ศูนย์การเรียนรู้นันทนาการและวิทยาศาสตร์ทางกีฬา จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ จัดตั้งเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้ จัดตั้งคณะกรรมการกีฬาอำเภอ จัดทำเอกสารกติกาบางชนิด ไว้เพื่อยืม จัดทำสมุดคุมอุปกรณ์ จัดทำเอกสารเกี่ยวกับกีฬาชนิดต่างๆ เพื่อให้ยืม จัดทำหนังสือการทำสนามกีฬาสำหรับการแข่งขัน ภาพศูนย์การเรียนรู้อำเภอลาดยาว ภาพศูนย์การเรียนรู้อำเภอลาดยาว ภาพการประชุมเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้อำเภอลาดยาว ทะเบียนผู้ตัดสินและผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอล รายชื่อผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอล ทะเบียนผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอล ทะเบียนสนามกีฬา สนามกีฬามาตรฐาน โรงเรียนลาดยาววิทยาคม อำเภอลาดยาว สนามตะกร้อ โรงเรียนลาดยาววิทยาคม อำเภอลาดยาว สนามบาสเกตบอล โรงเรียนลาดยาววิทยาคม ตำบลสระแก้ว อำเภอลาดยาว สนามฟุตบอล สนามตะกร้อ โรงเรียนวัดเขาสมุก ตำบลหนองน้ำงัว อำเภอลาดยาว สนามฟุตบอล โรงเรียนวัดจันทราราช ตำบลเนินขี้เหล็ก สนามตะกร้อ สนามบาสเกตบอล ด้านข้างที่ว่าการอำเภอลาด ทะเบียนสถิติจำนวนประชากรอำเภอลาดยาว จำนวน เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบหก คน งานที่อำเภอมอบหมาย มอบหมายดูแลสถานที่ในการจัดกิจกรรมทำบุญ สอง มอบจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลหน่วยงานภายในอำเภอ สาม มอบจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลต้านยาเสพติด สี่ มอบหน้าที่ดูแลในการจัดเตรียมสถานที่ ห้า มอบกิจกรรมร่วมกับสาธารณสุขจัดกิจกรรมฮูลาฮูป หก จัดกิจกรรมอบรมผู้ตัดสินฟุตบอล เจ็ด จัดกิจกรรมกีฬาอปทเกม แปด มอบเข้าร่วมพิธีเปิดกีฬารวงข้าวเกม เก้า จัดกิจกรรมกีฬาผู้นำ สิบสอง สิงหา สิบ มอบหมายดูแลความเรียบร้อยในช่วงน้ำท่วม สิบเอ็ด ประชุมฟุตบอลอำเภอลาดยาวครับ ภาพกิจกรรมงานที่อำเภอมอบหมาย จัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลภายในอำเภอ ภาพกิจกรรมงานที่อำเภอมอบหมายจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดที่บ้านหนองม้า ภาพกิจกรรมที่งานที่อำเภอมอบหมายประชุมสมาคมกีฬา ภาพกิจกรรมงานที่อำเภอมอบหมาย การจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ภาพกิจกรรมงานที่อำเภอมอบหมายร่วมกับสาธารณสุขอำเภอ จัดกิจกรรมฮูลาฮูปเอวบางลดพุง ภาพกิจกรรมงานที่อำเภอมอบหมายรดน้ำดำหัวนายอำเภอ ภาพกิจกรรมที่งานที่อำเภอมอบหมาย ร่วมพิธีเปิดกีฬารวงข้าวเกม ภาพกิจกรรมที่อำเภอมอบหมาย สิบสอง สิงหาบอลผู้นำภายในอำเภอ ภาพกิจกรรมที่อำเภอมอบหมาย หาตัวแทนเข้ารับการอบรมเป็นผู้ตัดสินฟุตบอล งานที่อำเภอมอบหมาย ช่วยภารกิจน้ำท่วมที่ว่าการอำเภอลาดยาว ภาพกิจกรรมที่อำเภอมอบหมาย ประชุมฟุตบอลอำเภอลาดยาวครับ งานที่จังหวัดมอบหมาย หนึ่ง จังหวัดมอบไปอบรมจังหวัดลำปาง สอง จังหวัดมอบเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสาร การแข่งขันกีฬา พี เอ็ม คัพ ระดับจังหวัด สาม จังหวัดมอบร่วมพิธีเปิดกีฬาไทยคัพ สี่ จังหวัดมอบหมายจัดกิจกรรมวันเด็ก ห้า จังหวัดมอบหมายเป็นวิทยากรทดสอบร่างกาย หก จังหวัดมอบหมายเป็นคณะกรรมการตัดสินกีฬารวมพลคนอาสา เจ็ด จังหวัดมอบจัดหานักร้องเข้าประกวดโครงการนันทนาการภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลก แปด จังหวัดมอบหมายให้จัดหาผู้เข้ารับการอบรมกีฬาฟุตบอล เก้า จังหวัดมอบเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการพัฒนาผู้ด้อยโอกาส สถานพินิจจังหวัดนครสวรรค์ สิบ จังหวัดนครสวรรค์มอบเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการท่องเที่ยว จังหวัดอุบลราชธานี ภาพกิจกรรมที่จังหวัดมอบหมาย ภาพกิจกรรมที่จังหวัดมอบหมายบอลพีเอ็มคัพรุ่นอายุ สิบสี่ ปี ภาพกิจกรรมที่จังหวัดมอบหมาย พี เอ็ม คัพรุ่นอายุ สิบหก ทะเบียนผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภาพกิจกรรมที่จังหวัดมอบหมาย งานวันเด็กแห่งชาติ ภาพกิจกรรมที่จังหวัดมอบหมาย เป็นเจ้าหน้าที่ทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ภาพกิจกรรมที่จังหวัดมอบหมาย กิจกรรมนันทนาการภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลก ภาพกิจกรรมที่จังหวัดมอบหมาย หาตัวแทนระดับอำเภอมาเข้ารับการอบรมผู้ตัดสินฟุตบอล ภาพกิจกรรมที่จังหวัดมอบหมาย ร่วมพิธีเปิดกีฬานันทนาการพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มบุคคลพิเศษ ภาพกิจกรรมที่จังหวัดมอบหมายเข้าร่วมโครงการเพิ่มพูนศักยภาพ การปฏิบัติงานและการศึกษาดูงานของบุคลากรและเครือข่าย นางศรีไพรเกษาพร เจ้าหน้าที่พละศึกษาประจำอำเภอลาดยาว ขอจบการนำเสนอ